สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จัก ร้านที่บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปนะครับในเรื่องของ Figure 3 อันดับ เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่อยากจะมาแจกวาร์ปกันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่ผม ไปโตเกียวรอบที่แล้วนะครับ ประมาณช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับของปี 2022 ก็เรียกได้ว่าไปมา 5 วันเนี่ย ได้สำรวจร้านของเล่นนะครับ ทั้ง Figure หรือของเล่นอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับโมเดลสินค้าอนิเมะ ทั่วไปนะครับ และก็ได้ข้อสรุปมาว่า 3 ร้านเนี่ยแหละครับ คือร้านที่ถือว่าเป็นสุดยอดครับ ในเรื่องของ Figure คือเรียกได้ว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณหา Figure ตัวไหนไม่เจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือในเว็บ ต่างๆ แม้กระทั่งในเว็บช้อปปิ้งต่างๆของญี่ปุ่นก็ตามนะครับ คุณอาจจะมาเจอใน 3 ร้านนี้ได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูบรรยากาศรวมถึง ข้อมูลต่างๆภายในร้านด้วยนะครับ ก็เนี่ยครับหลังจากที่เราไปเดินทัวร์มาทั่วอากิฮาบาระเลยนะครับ มีทั้งร้านตู้คีบนะครับที่ดังๆทั้งหลายทั้งไซก้านะครับทั้งกีโก้ นะแล้วก็ไตโตะเนี่ยนะครับเราก็ไปเดินทัวร์มาหมดนะครับรวมถึง ร้านที่เป็นชื่อดังนะครับแบรนด์ที่เรารู้จักกันดีอย่างทามาชิ นะครับหรือจะเป็นโคโตบุคิยะนะครับและอย่างร้านมันดาราเกะนะครับที่ ดังมากๆเหมือนกันในเรื่องของสินค้า Figure โมเดลอนิเมะที่มีทั่วภูมิภาคของญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้เราก็ไปเดินทัวร์มาหมดแล้ว แล้วก็ยังไม่พอนะครับ วันแรกๆเนี่ยเป็นวันที่ผมไปเดินตามหา งานจับฉลากนะครับ เจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า นะที่ตอนนั้นเนี่ยกำลังดังเปี้ยงป้างมากๆ จนอากิฮาบาระเนี่ย หาร้านจับแทบไม่ได้เลยนะครับ ทั้งๆที่สินค้าเนี่ยวางจำหน่ายนะครับวันที่ 5 แล้วเราบินไปวันที่ 6 นะครับ ถึงเช้าวันที่ 7 เราก็ยังหาของแทบไม่ได้ครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะเหลือแค่ ตารางแบบปลายๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็ไปเดินมา ทั่วหมดนะครับ ร้านหนังสือร้านมังงะต่างๆนะครับ มีงานจับฉลากร้านไหน เราแวะเข้าไปดูหมดนะครับ คือเรียกได้ว่าเป็น 4 วันที่เดินดูงาน ที่อากิฮาบาระนะครับ เรียกได้ว่าเดินจนทั่วจริงๆ แล้วก็ร้านไหนดูน่าสนใจนะครับ เราเห็นสัญลักษณ์ Figure นะครับ เราก็จะเข้าไปทันที จนอย่างที่บอกครับว่าเรา ก็ได้ข้อมูลมาพอสมควรนะครับ ว่าร้านไหนเนี่ยเป็นร้านที่ Figure เนี่ยเรายกให้เป็น the best เลยในย่านอากิฮาบาระนะครับ แต่ย่านอื่นเนี่ยเดี๋ยวยังไงค่อยเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจนะครับใน ทริปหน้าๆอีกทีหนึ่งนะครับก็คิดว่าจะไปสำรวจทั่วย่านโตเกียวแน่นอนทีนี้ก่อนอื่นจะบอกก่อนว่าถ้าท่านใดมีร้านที่น่าสนใจหรือว่ามันไฮหรือ มันสุดยอดมากกว่านี้นะครับเราสามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันได้นะครับที่ ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับจะได้เป็นวาร์ปให้เพื่อนๆไปตามเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นจะได้ไม่ต้องเดินตามหาขาแทบลากแบบผม และแล้วก็เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ นี่ครับอันนี้ก็คืออันดับ3นะครับตึก Trader อากิฮาบาระนะครับ ก็เป็นร้านที่เปิดนะครับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ย 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับส่วนวันศุกร์กับเสาร์เนี่ย จะเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งเลยก็คือเปิดเร็วขึ้นส่วนวันอาทิตย์รวมถึง holiday อื่นๆเนี่ยก็จะเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ โดยประมาณก็คือจะบอกว่าตึกเนี้ย เดิมทีเนี่ยเราอาจจะดูลักษณะเนี่ยน่าจะขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับ DVD Blu-ray อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ปรากฏว่าพอขึ้นไปชั้น2เนี่ย จะเจอกองทัพ figure ครับส่วนการเดินทางเนี่ยบอกเลยว่าง่ายๆมากๆนะครับ ก็คือเขาจะห่างจากสถานีซูเอะฮิโรโชนะครับ station ซึ่งเป็นสายกินซ่าไลน์เนี่ยแค่181 เมตรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เรานั่งมาสายอากิฮาบาระ station นะครับ ยามาโนเตะไลน์หรือฮิบิยะไลน์เนี่ยหรือโชโซบุไลน์เนี่ยจะเดินแค่350 เมตรเองครับ และถ้าเรามาสายชิโยดะไลน์นะครับมารุโนชิไลน์ก็คือจะเดินแค่ประมาณ ครึ่งกิโลเท่านั้นนะครับก็จะถึงร้านนี้แบบง่ายดายเนี่ยนะครับในบนร้านเนี่ยจะบอกว่าเมื่อก่อนชั้น2เนี่ยเป็นชั้น DVD นะครับสำหรับผู้ใหญ่แต่ว่าตอนนี้ เขาปรับเอา figure ที่เดิมทีเนี่ยรวมกับเกมชั้นล่างเนี่ยขึ้นมาชั้น2เรียบร้อยครับ ลักษณะการจัดร้านของเขานะครับก็คือแม้ว่าจะเป็นร้านแคบๆนะครับแต่เขาอาจจะมี figure วางเรียงกันไว้ค่อนข้างเยอะอย่างที่เราเห็นในภาพเนี่ย เขาไม่ได้มีแค่นี้นะครับเขาจะมีวางซ้อนไว้ข้างหลังอีกดังนั้น เราอาจจะต้องมีเวลานะครับในการเปิดแล้วก็หาดีๆนะครับบางตัวที่เราคิดว่าอาจจะไม่มีก็อาจจะมีได้ และอีกจุดเด่นของร้านนี้นะครับก็คือ ราคาค่อนข้างดีมากๆครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ Japan Tax Free นะครับแต่ว่าราคา figure เนี่ยถือว่าดีมากเนี่ยจนผมก็โดนมาหลายรายการก็เลยถึงยกให้ตึกนี้เป็นอีกตึกหนึ่งที่เป็น The Best ของอากิฮาบาระเลยครับ ถัดมาเรามาดูอีกตึกหนึ่งครับ ตึกนี้เป็นตึกที่ดังมากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราก็จะพามาชมบรรยากาศอีกทีหนึ่งนั่นก็คือตึก Radio Kaiken นะครับ ตึกนี้บอกเลยว่าเป็นตึกเกี่ยวกับของเล่นโมเดลอนิเมะทั้งชั้นเลยนะครับ เวลาเปิดทำการก็คือจะอยู่ที่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มครับ ก็เวลากำลังดีนะครับแต่จริงๆผมอยากให้ปิดสัก 4 ทุ่ม นะครับส่วนการเดินทางเนี่ยง่ายมากๆครับคุณนั่ง JR Line อากิฮาบาระ Station มาออกทางออกซ้ายมือครับเจอตึกทันทีเลยครับ และที่ห้ามพลาดนะครับก็คือร้าน Amiami ที่อยู่ชั้น 4 ครับ เข้ามาถึงเนี่ยตรงช่วงกลางร้านเนี่ยคุณจะเจอตู้โชว์ figure ขนาดใหญ่และยาวมากเรียกได้ว่าอาจจะใหญ่และยาวที่สุดในญี่ปุ่นก็ว่าได้นะครับเพราะว่า และตู้นี้จะเป็นตู้ที่เขาจะมี figure ครับทั้งที่ออกแล้วและยังไม่ออก และอยากจะบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ย 70% ก็คือยังไม่ออกนะครับ และจะหาดูได้ยากมากครับในที่อื่นนะครับจะมีแค่ อาจจะเป็นที่นี่ที่เดียวนะครับที่สามารถดู figure ที่เป็นสินค้าจริงๆที่ยังไม่มีการวางจำหน่ายได้นะครับ ถ้าเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นป้ายที่เขาเขียนว่า not for sale เพราะว่าหลายรายการยังเป็นรายการ pre-order อยู่เลยนะครับ และหลายรายการก็คือ ยังเป็นรายการที่ทางเว็บไซต์เนี่ยของ Amiami เองเนี่ยเขามีการจัดอันดับครับ ว่าเป็นตัวท็อปของแต่ละสัปดาห์นะครับ อย่างเว็บไซต์เนี่ยเขาจะมีการจัดอันดับว่า pre-order ยอดสูงสุดเนี่ยประจำสัปดาห์อันดับ 1-10 คืออะไร นะครับ ซึ่งทุกรายการเนี่ย จะได้ขึ้นมาอยู่ในทำเนียบบนตู้นี้ครับ ซึ่งเรียกได้เลยว่าในตู้ตรงเนี้ยเป็นของดีแน่นอนครับ เป็น figure ที่ ได้รับความนิยมแบบสูงสุดนะครับ แล้วก็เขายังจัดตู้สวยด้วยนะ จัดเป็นหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่เอล หมวดหมู่18บวกนะครับ หมวดหมู่ Spy Family อย่างเงี้ยครับ แล้วก็หมวดหมู่การ์ตูนดังๆทุกเรื่องนะครับ Fairy Tail One Piece Naruto นะครับ Yu-Gi-Oh นะครับ รวมถึงเจ้าสาวเป็นแฝด5ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตู้ showcase ที่สวยมากๆ แต่ว่าเราทำได้แค่ชมนะครับตรงตู้นี้ผมก็เลยถือว่า จัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ ใครมาอากิฮาบาระเนี่ยเราชอบโมเดลอนิเมะห้ามพลาดนะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ ก็คือสินค้าออกใหม่ๆนะครับ รวมถึงสินค้าที่ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีขายที่นี่ด้วย โดยเฉพาะสินค้าที่ออกใหม่ๆเนี่ยจะมีแบบไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น figure ที่หายากๆหรือรุ่นเก่าๆเนี่ย ตึกนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีนะครับ จะเน้นเป็นสินค้าออกใหม่ แล้วก็งานกู๊ดอื่นๆ ที่เรียกได้ว่ามีแบบครบครันทั้ง stand อะคริลิกภาพหรืออะไรต่างๆ นอกจากนั้นเนี่ย ชั้นล่างนะครับยังเป็นชั้นซื้อขายของที่ระลึกด้วยนะครับ อย่างอันนี้ก็คือเป็นชั้นล่างนะครับที่ผมไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกัน แล้วก็นอกจากนั้นนะครับตึก Radio Kaikan เนี่ยยังมีอีกค่ายหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือค่าย Aniplex นะครับ เป็นตึก showcase ของค่าย Aniplex ก็คือคุณสามารถ เข้าไปเดินดู แล้วก็เห็นภาพสินค้าจริงนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยเห็นภาพสินค้าจริงของ figure น้องคิตากาวะมารินเลยทีเดียวนะครับ อย่างชั้นนี้ก็เป็นร้านขายที่ระลึกที่มีของให้เราเลือกช็อปกับได้หลายแบบมากๆครับ และนอกจากนั้นนะครับ ร้านดังๆต่างๆ ภายในตึกเนี้ยเป็นร้านที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากๆครับ เพราะว่าหลายร้านเนี่ยเขาสามารถให้เราเนี่ยขอคืนภาษี Japan Tax Free ได้ครับ โดยที่คุณต้องซื้อสินค้าภายในร้านเนี่ยเกิน 5,000 เยนขึ้นไปนะครับ แต่ย้ำนะครับว่าเฉพาะบางร้านบางร้านก็ไม่นะครับ และแล้วเราจะมาชมร้านที่ว่าเป็นอันดับหนึ่งกันนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ตึกนี้เลยครับ Super Bill นะครับ เป็นร้านของในเครือ Amiami ที่เขามาเปิดใหม่ ช่วงปี 2017 ครับ ก็คือเดิมทีเนี่ยที่ตึก Radio Kaikan เนี่ย มี Amiami ที่เป็นสาขาหลักอยู่แล้ว แต่ว่าเขาเอามาเปิดสาขานี้เพิ่มเพื่อจำหน่ายโมเดล figure โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งจะมีตั้งแต่ figure มือ 1 แล้วก็มือ 2 นะครับปนๆกันไป แต่ว่าจากที่ผมไปเดินสำรวจเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆ เพราะว่าเขาเขียนรายละเอียดไว้ค่อนข้างชัดเจนครับ แม้กระทั่ง สีผมที่มีการไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับถ้าเป็นมือสองเขาจะเขียนบอกไว้นะครับ และมีหลายเรื่องมีแทบจะครบทุกซีรีส์นะครับมีการ แบ่งจัดหมวดหมู่รวมถึงมีรายการเซลล์ด้วยอย่างรายการบางรายการเนี่ยผมเจอที่อื่นเนี่ย ขายกันอยู่ที่10,000กว่าเยนแต่มาเจอร้านนี้แค่ 8,000 เยนก็มีนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ ยกให้เป็น the best ด้าน figure เลยคือถ้าใครมาเดินตามหาของเล่นเนี่ย แนะนำตึกนี้เลยครับ ก็ตึกนี้เนี่ยวิธีการเดินทางก็ง่ายมากๆครับเราลงสถานีอากิฮาบาระครับจะง่ายที่สุดและเราออกทางออก Electric Town นะครับ เดินมาอีกนิดหน่อยนะครับเดินตรงมาพยายามดูจากป้ายซ้ายมือให้ออกมาที่ถนนใหญ่พอเจอถนนใหญ่เนี่ย ให้เดินไปทางขวามือครับแล้วก็ข้ามทางม้าลายไปนะครับยังไงเดี๋ยวผมแปะแผนที่เอาไว้ให้นะครับอีกทีนึง แต่ว่าจากที่ผมไปร้านนี้มาเนี่ยอาจจะมีเวลาเก็บภาพบรรยากาศได้ไม่ครบนะครับ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศ จากทาง Amiami เนี่ยมาให้ชมกันอีกทีนึงนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็อยู่ในหมวด สินค้าที่เขาจะจัดแบ่งเป็นตามหมวดหมู่เลยครับมีตั้งแต่เนี่ยครับไรเดอร์นะครับเขาจะไว้เป็นหมวดหมู่ของเขา นะครับมีทุกประเภทนะครับ สินค้า figure ที่เป็น20บวกก็มี นะครับอันนี้จากเรื่อง Fate Stay Night นะครับ ก็มีคอลเลกชันมีทั้งแบบอยู่ในกล่องมีทั้งแบบโชว์นะครับมีมือ1มือ2สินค้าหายากนะครับ อย่าง Sword Art Online เนี่ยผมไปได้มาก็เป็นตัวที่หาในไทยไม่ได้ นะครับก็ไปได้มานะครับรวมถึงแม้กระทั่ง Hot Toys นะครับ ร้านนี้ก็มีนะครับสินค้าชื่อดังของ Avenger ต่างๆนะครับ มีหมดทุกอย่างจริงๆนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับท่านใดมีพิกัดร้านดังๆร้านที่น่าตำแบบนี้ก็ สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้นะครับ เราจะได้เวลาเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปเดินหาให้มากจนขามันลากนะครับกลับบ้านกันนะก็ถ้าสมมุติว่าเรารู้พิกัดอยู่แล้วเนี่ย ก็จะใช้เวลาไม่นานครับในการดูสินค้า นะครับอันนี้ผมก็ใช้เวลาจากทริปโตเกียวรอบต้นเดือนพฤศจิกา 2022 นะครับอนาคตถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา อัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ยังไง ฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป เกี่ยวกับสินค้าโมเดลอนิเมะต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากพูดคุยหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องโมเดลสินค้าจากญี่ปุ่นก็เข้าไปพูดคุยได้ที่เพจ Facebook พาของเล่นไปเที่ยวนะครับ สำหรับพิกัดนะครับเดี๋ยวเราจะแปะเป็นลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับจะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยไปช็อปกันแบบเต็มคาราเบลกลับไทยกันเลยทีเดียวนะครับเอาให้ถึงขั้นเงินเยนเนี่ยอย่าให้มันเหลือกลับมาในไทยนะครับสำหรับวันนี้ก็ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ